ไขข้อข้องใจปมค้นบ้านจำเป็นต้องระบุชื่อเจ้าของบ้านและปฏิเสธได้หรือไม่พลตำรวจโทอำนวยนิ่มมโนกรรมการปฏิรูปประเทศด้านกระบวนการยุติธรรมโพสต์ เฟซบุ๊ก แจ้งประเด็นสงสัยในเรื่องการตรวจค้นเรื่องนี้ถูกเปิดเผยเมื่อ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก การค้นนั้นสำคัญไฉนกระผมบรรยายประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาเรื่องการค้นการจับการสืบสวนสอบสวนมานานหลายปีดีดัก เมื่อมีประเด็นสงสัยถกเถียงกันว่าเป็นการปฏิบัติที่ชอบหรือไม่ชอบเช่นจะไปค้นบ้านใคร จำเป็นจะต้องระบุชื่อเจ้าของบ้านด้วยหรือระบุเพียงเลขที่บ้านหัวหน้าผู้ทำการตรวจค้นต้องเป็นระดับใดเจ้าของหรือผู้ครอบครองบ้านจะปฏิเสธหรือประวิงเวลาในการเข้าปฏิบัติการตามหมายค้นได้หรือไม่การค้นที่ระโหฐานจะต้องมีคำสั่งหรือหมายของศาล หมายค้น การค้นเพื่อพบและยึดสิ่งของที่ได้มาจากการกระทำความผิดมีไว้เป็นความผิดได้ใช้ในการกระทำความผิดหรือเป็นพยานหลักฐานยืนยันถึงการกระทำความผิดหรือเพื่อพบบุคคลซึ่งมีหมายให้จับมาตรา หกสิบเก้า และมาตรา เก้าสิบสอง ในการยื่นคำร้องขอหมายค้นต่อศาลผู้ยื่นจะต้องมีเหตุแห่งความสงสัยและพยานหลักฐานตามสมควรแสดงต่อศาลว่า มีสิ่งของดังกล่าวข้างต้นหรือบุคคลที่มีหมายให้จับซุกซ่อนหรือซ่อนตัวอยู่ในนั้นโดยศาลจะทำการไต่สวนคำร้องจนสิ้นสงสัยก่อนที่จะออกหมายค้นให้หมายค้นที่ออกให้จะให้ความสำคัญกับสถานที่ที่จะทำการค้นเช่นเคหสถานสถานที่ราชการโดยไม่ได้โฟกัสไปที่เจ้าของหรือผู้ครอบครองสถานที่ที่จะค้นหัวหน้าผู้ทำการตรวจค้นต้องเป็นพนักงานฝ่ายปกครองตั้งแต่ระดับสามหรือตำรวจซึ่งมียศตั้งแต่ชั้นร้อยตำรวจตรีขึ้นไปซึ่งมีชื่อระบุในหมายค้นมาตรา เก้าสิบเจ็ด ดังนั้นข้าราชการตำรวจชั้นสัญญาบัตรยศตั้งแต่ร้อยตำรวจตรีขึ้นไปที่มีชื่อระบุในหมายค้นจะเป็นหัวหน้าผู้นำทำการตรวจค้นได้ตามกฎหมายเจ้าของหรือผู้ครอบครองสถานที่ที่จะเข้าทำการตรวจค้นจะปฏิเสธไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดมิได้และมาตรา หนึ่งร้อย ยังให้อำนาจเจ้าพนักงานผู้ค้นเอาตัวบุคคลที่อยู่ในที่ค้นหรือจะถูกค้นที่มีพฤติกรรมจะขัดขวางถึงกับทำให้การค้นไร้ผลไปควบคุมไว้หรือให้อยู่ในความดูแลของเจ้าพนักงานในขณะที่ทำการค้นเท่าที่จำเป็นได้อีกด้วยสื่อหลายแขนงเชิญกระผมให้ไปออกรายการและมีคำถามข้อสงสัยที่ฟังแล้วอาจจะเป็นความเข้าใจคลาดเคลื่อนอยู่บ้างกระผมจึงขอถือโอกาสนี้ชี้แจงสื่อและสังคมในประเด็นข้างต้นมาด้วยความเป็นห่วงกับการที่มีการให้ข่าวแล้วทำให้สังคมไขว้เขวโดยเฉพาะข้าราชการตำรวจผู้ที่ต้องปฏิบัติตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาอันว่าด้วยการนี้จะต้องมีความเข้าใจที่ถูกต้องตรงตามเจตนารมณ์ของกฎหมายและที่สำคัญจะต้องบังคับใช้กฎหมายอย่างเสมอภาคและโดยสุจริตกัมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมพลตำรวจโทอำนวยนิ่มมโนกรรมการปฏิรูปประเทศด้านกระบวนการยุติธรรม